นะครับมีเงินหมองละน้อยละน้อยครับ
วันนี้อัปเดต อาจารย์ปรีชาร็อคแอนด์ลาวครับ ได้กระเป๋ามาใหม่
เป็นอาจารย์
แมนแมนแมน
แมน เอ้ยลูกสาวสมบูรณ์พอ
กระเป๋าฉีกหมดพี่น้องได้ซื้อใหม่
อันนี้ <laughs> อันนี้ผมใส่เงินผมไปหน่อยเงินเดี๋ยวอันนี้กระเป๋าโทรศัพท์โอเคฝั่งนี้เป็นใส่ เป็นกระเป๋าสำหรับใส่ของลับครับนะของลับทุกอย่างเลยครับเสียมาใส่นี่ครับเสียงเมียครับใส่ตรงนี้พวกบินเลขบินหยังแต่ห้วยเบาเรียนผมเป็นคนซื้อเลขครับนะพวกไอ้ลอตเตอรี่ยังสิกว่าไปเนาะนะ ส่วนฝั่งด้านหลังนี่ครับอันนี้ก็ขาดง่ายกันครับ อันนี้สำหรับใส่เอกสารสำคัญครับพวกรหัส Google รหัส YouTube พวกรหัส Facebook รหัส TikTok รหัส หลายอย่างครับเนี่ยที่อยู่ในสมุดแดงๆแบบนี้ครับรหัสสำคัญทุกอย่างที่อยู่ในนี้ครับนะแต่จะมีพวกไอ้ เนี่ยอะไร พวกบัตรเชิญบัตรแต่งงานโอเปอร์แมนพวกไอ้ พวกนั้นแหละ
อืม
กันบอก
อืม
โอเคเดี๋ยวสิโจออกมาเบิดเลยว่ายอันนี้บินเลขโอเปอร์แมน
โอ้โอ้อืมอืม
โอ้เดี๋ยวเขาบ่ให้เบิ่งเลยครับตำรวจจับไปนี่
เลขบ่ซื้อเลขบ่ซื้ออืมอืม เออ
อ่ะลงมาเลยครับผมจะเปลี่ยนกระเป๋าใหม่เด้อ
อืมไม่หยังแน่
ผมจะใส่ใจชุดแม่นบ่อาจารย์
แม่น
อาจารย์นี่ต้องอยู่ครับ
อืมอืม
มีหอนแนวมีหอนแนวแค่หูไหมน้อง
ว้ายขี้หูหลายขี้หูหลาย
ไป
อืม
โอ้ยสีคู่ของตองเลยไหมให้แนวแค่หูอาจารย์
สมมุติมีแต่สมมุติไอ้อันนั้นตัวนี้ไอ้
เนี่ย อ่ะมาที่นี่ผมที่เอาใส่ที่ช่องเนาะ อ่ะตัวนี้ ช่องนี้มีเนาะวันนี้ผมที่ใส่ กระเป๋าไม้กับสิกระเป๋าไม้นี่ผมตั้งชื่อว่าเป็นกระเป๋าเงินล้านนะครับนะครับเพราะว่าคดีว่ากระเป๋าเงินพันมันน้อยหมดมันไม่ด้วยไงกระเป๋าเงินล้านกระเป๋าเงินล้านนี่ใส่เอกสารพวกสำคัญด้านหลังเปิดเลยครับเปิดเลยแป๊กนี่ครับ เจ้าเสียว่าผมซื้อมาผมไม่เคยซักนักเทียเลยครับ ผมใส่ขาดทีเดียวไปเลยครับไม่เคยซัก จะว่าผมสุกปรกบ่สุกปรกหรอกพี่น้องทูโคกซื่อๆนะครับอ่ะใส่เข้าไป เอาอันนี้เคียงหูใส่น้ำเนาะครับเพราะว่าผมก้นหูตึง
อืม
ต้องแค่รู้ครับบ่สั่น เวลาเมียหายนี่สิบ่ค่อยยินนะครับ ประมาณนั้นนะเมียจมเมียด่าเนาะ
อืม อืม
มาต่อไปมาฝั่งนี้ครับ อันนี้ เมื่อไปแล้วเนาะเมื่อก่อน
อืมอืม
เมื่อแล้วเนาะ ต่อไปใส่โทรศัพท์ครับโทรศัพท์มีทั้งหมด3เครื่องนะครับเด้อ นี่เครื่องหนึ่งจะ นี่3เครื่อง3เครื่องก็จะใส่ในช่อง โทรศัพท์ช่องไหนว่าลืมหรอ
ช่อง
คือน้อยกว่าเก่าวะ
ช่องกลาง
ช่วงนี้คือที่น้อยแท้
อืม
เอ๊กระเป๋าเงินล้านคือช่องโทรศัพท์หน่อยๆนึงวะ
อืม
ดูมาก่อน
อืมมันช่องใส่เงินมันใหญ่
เมียน
อืม
เอ้ยจะได้ต้องถือเว้ย ต้องถึงเงินต้อง
เออมันหมานมันตรงอืม
มีไง คันช่องน้อยมันบ่พอใส่
แม่น ถูกต้อง
มันต้องเอาอันหู้ใหญ่นี่ไว้จะใส่เงิน
อืม อืมแม่นแม่นแม่น
นะ ด้านในก็ที่มีมองใส่รหัสลับเพื่อนครับนี่นะ
อืม อืม
รหัสไอ้สำคัญแบบว่าตู้ซุ่มตู้เซฟอย่างนี้นะครับบู๊ปันเป็นมีตู้เซฟ
อืม แม่นแม่น
อ่ะปิดครับ อ่ะ ว่าเขาหนีมาแล้วอาจารย์
ฮะ
เขาหนีมาแล้วมีเหลืออยู่จะคนนี่ฮะ
ไม่ใส่ อืมยังเดี๋ยวก็มาอีก
เขาว่ากูขี้เกียจบักข้านี่ขี้คุยขี้หายเขาว่า
เนี่ย
เขาว่านะอาจารย์
อืม
เดี๋ยวเสียเอาเงินใส่นี่เด้อนี่เด้อ
อืม
ไล่สดยังบ่ไล่สดมันไล่สดพวกกระเป๋าใส่เงินมันเนี่ยที่ว่าเนาะ
อืม
ไล่สาระขนาดเลยเขาว่า
อืมเวลามันหมาน
เอาเนาะ
อืม
อันแนวสาระบ่หลายผมจะลงใน Facebook พี่น้องคันแนวอะไรสาระหลายผมจะลงใน YouTube
อืม
เงินกับบ่หลายดอกพี่น้อง อันนี้ หยุมหนึ่งครับ
อืม
ก็สิมีแบ่ง20แบ่ง100แบ่ง
อืม
แต่ว่าแบ่ง20สิหลายกว่าหมู่ครับนะ
อืม
เพราะว่าอาศัยใส่ให้กระเป๋ามันตุงนะครับ
อืม
ผมจะเอาแบ่งพันแจกแบ่ง20ไปหลายครับใส่ให้คือกระเป๋าหลายเคยให้คือยังว่ากระเป๋าเงินมันหลายนะครับเงินหลายแห้งนะเข้าใจบ่
อืม อืม อืมอืม มันต้องตรงยังไง
โอเคตามนั้นเข้าใจเนาะอาจารย์เนาะ
ถูกใจ <laughs> แม่นแม่น
อ่ะปิด ตอนนี้โอ้ยมีพระองค์หนึ่งครับ พระนี่มาจากวัดหนองเรือครับวัดหนองเรืออยู่ไสกับบ้านผมนี่แหละครับนี่ครับเป็นสมเด็จ
อืม
สมเด็จนาคปก
อืม
ทองคำเท่ๆได้พี่น้องนี่นะครับ นี่ครับ มีคนมาบูชาให้ผมถึง เกือบ50,000นั่นครับนะครับผมว่าให้ผมบ่ปล่อย
อืม
นะปล่อยบ่ได้นะครับเดี๋ยวเพิ่งมาจานเอา
อ่าโอ้นี่พี่น้องครับ
เห็นบ่
นี่นะครับ นี่แหละนี่แหละ
จานนี่ซองมากครับแต่ซองอุ้ยไทยทหารมาโคตรด้วยจาน
อืม
โอเค
อืม
อ่ะครับ <laughs> ยังไม่อยากได้คอยเด้อคอยบ่ให้ได้เนี่ยมีองค์เดียวครับในชีวิตผมมีแค่องค์เดียวนะ
อยากได้อยากได้
ครับใส่ไปยังผมทำไมผมต้องใส่ในช่องเงินครับ
อืม
เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเรียกทรัพย์บึ้ง
อืมเรียกเงิน
มีอีกอันนึงครับผมเขียนเบิ้งดู เว้ย
ของดีมีหลายตัวนี้
คอยเฝ้าเว้าคอยยันคนหนึ่งยันเว้า
ท่านปรีชานี่ อืม
นี่ครับ
อืม
นี่ครับแบงค์20หลายคนสิว่ามันเงินนี่แบงค์20ธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดาครับ ใบนี้ผมได้มาจากท่านพระอาจารย์สุบินนะครับวัดบ้านหนองเรือนี่ครับผมไปอัดกรอบเล่นบ่เนี่ยเพื่อเคลือบอย่างดีเลย เพื่อนว่าจะซี่ครับมือเพื่อนไทยครับ เพื่อนเอาจกแบงค์20มาเพื่อนก็เอาอันปากกาให้หน่อยฉีดใส่ปะ โอ้ปากกามลงหายเนาะ
นั่นเด้นั่นเด้
เพื่อน ใส่
แดงๆ
จาน
นั่นแดงๆแดงๆนั่นน่ะคุณเออ
โอ้นี่ เพื่อนก็ฉีดจึ๊ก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 เพื่อนก็เอาชิซ่า นี่เด้อ200 ล้านเพื่อนว่าสั่นเก็บไว้เด้อเก็บไว้ดีๆพ่อไว้เปื้อบกะ
อืม
ผมก็เอาไปให้ทางร้านเขาเคลือบเลยพี่น้อง ผมเลยมาใส่ในช่องเงินนี่ครับนะครับ
200 ล้าน
เพราะว่าผมนับถือเพื่อนเนี่ยครับท่านอาจารย์พระสุบินเนาะ เพื่อนให้อะไรมากเลยว่าเพื่อน มันไปน้ำปากว่ะเพื่อนว่า200
อืม
ล้าน
จะได้ 200
ผมก็เลยเก็บไปเลยครับนะผมมากับคำว่าล้านครับเพราะฉะนั้นผมได้โกนหัวป่ะเจ้าว่า
อืม
ครับนี่ละความหมายของหัวล้านมันก็มาจากคำว่าล้านนี่ละพี่น้อง
อืมแม่นครับแม่น
เอาต่อไปพอแต่เราเฮ้ยกัน
อืมอันคำว่าล้าน
วาย เดี๋ยว มันหดไปแล้วนี่
โอ้
เพราะว่าข่อยได้สลาเนี่ย
6 นาทีเดี๋ยวนี้
สลาว่ากระเป๋าซื่อๆนั่น นี่ละก็มันคลิปที่เสียเนี่ย มันก็เปิดโทรเขาโทรออกทีละนี่
โอ้นี่นะพี่น้อง
เดี๋ยวไปให้เมียลาให้ข้าวกำลังไลฟ์สดอยู่